การแม่โครอคลอดและลูกโค ลูกโคอัตราการตายน้อยกว่า 5% นะครับ อัตราการเติบโต 700 กรัมต่อวันนี่เฉลี่ยนะครับ ในร่างกาย 3 ถึง 3.5 การจัดการลูกโคแรกคลอด จุ่มสะดือด้วยทิงเจอร์ ให้น้ำมันเหลืองภายใน 6 ชั่วโมง จากนั้นให้นมแม่นะครับ ลูกโค 1 สัปดาห์ก็ทำลายปุ่มเขา นะครับ ลูกโค 1 เดือนก็ให้กินนม และอาหารข้นนะครับ ลูกโค 2 เดือนก็เริ่มให้ หญ้าแห้งนะครับปัดหัวนมเกิน จี้เขาถ่ายพยาธินะครับ เราหย่านมเมื่ออายุ 2-3 เดือนกินอาหารได้ประมาณ700 กรัม นะครับ นี่คือ ความต้องการของลูกโคและระยะต่างๆนะครับ จากแรกเกิดถึงอายุ 9 สัปดาห์ ครับ และข้อสำคัญอย่างหนึ่งก็คือโคตั้งท้องระยะก่อนคลอด 60 วัน ทางบริษัทแนะนำให้ควรปล่อยในแปลงหญ้าเพื่อให้แทะเล็มและได้มันออกกำลังกายเสริมอาหารข้นนะ 3-4 กิโล ในร่างกาย 3.5 ถึง 4 แล้วก็ ระยะก่อนคลอดไม่ควรให้อาหารที่มีแคลเซียมสูงคือโคลีต้องให้อาหารโคดายโดยเฉพาะนะครับ จบ การ จัดการแม่โคและคลอดลูกโคเพียงแค่นี้